สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ไส้กรอกอีสานเด้อค่ะนี่ค่ะไส้กรอกอีสานเพ็ก ซื้อมาจากเซเว่นเด้อค่ะเป็นอันไส้กรอกอีสานของสขอนแก่นเด้อค่ะ ไส้กรอกอีสานพริกสดเด้อค่ะพี่น้อง เพ็กซื้อมา ประมาณ3ห่อนะคะมากิน ในนี่ค่ะใน ห่อหนึ่งก็จะมี เขาเอิ่นว่าอีหยังก็ ขิงดองมาให้นำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเพ็กก็จะเอามากินกับแตงกวา มี พริกนำค่ะแล้วก็มีสลัดนะคะแล้วก็มีขิงดองที่เขาให้มานะคะ ไส้กรอกอีสานก็เป็นก้อนเป็นลูกน้อยๆจังซี่นะคะ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เอาไม้มาไว้จิ้มนำแต่ว่าใส่มือเดี๋ยวเพ็กจะให้เบิ่งข้างในเด้อค่ะพี่น้อง ข้างในก็จะมี พริกนำนะคะแล้วก็มีข้าว มีหมูเด้อค่ะพี่น้อง กินครับ ขิงดอง แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกลับไป หากินในเซเว่นเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักกินเผ็ดแห้ง ก็บ่ต้องเอาพริกมาแกล้มเด้อค่ะเพราะว่า อยู่ข้างในเพิ่นจะมีพริกสดให้แล้วก็จะมีรสชาติเผ็ดอยู่นะคะพี่น้อง ขิงดอง รสชาติจะเป็นรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะแซ่บพี่น้อง พอดีคำ แซ่บ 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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะคะ กัดบักพริกหน่วยเข้าไปนำเด้อค่ะพี่น้อง เบิดแล้วนะคะพี่น้อง ก็เหลือแต่ผักกับพริกเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกะ นี่แหละค่ะ ไส้กรอกอีสานพริกสดของ ส.ขอนแก่นเด้อค่ะ ไปหาไปตามเบิ่งอยู่ในเซเว่นค่ะพี่น้อง มีขายนะคะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ไส้กรอกอีสานพริกสดมากินให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แกล้มกับผักกับพริกสดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ